สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผมงวดประจำวันที่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนาะเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นวันศุกร์เนาะเป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะครับเนาะก็จะหยุดสองวันนะครับผมก็เจอกันอีกทีก็วันจันทร์นะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับแนวทางนิเคอิเนาะ นะครับก็หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้หลุดไปนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ ให้สองไม้ในรอบบ่ายก็มาในรอบเช้านะครับเมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะ ก็เข้ามาสามวันสามวันติดแล้วก็มาหลุดเมื่อวานนี้นะครับผม วันนี้ก็จะพยายามแก้ตัวให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับรับซับกันนะครับผมเนาะเพราะว่าวันนี้แนวทางเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามแล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับผมเมื่อวานนี้ก็เวียดนามก็หลุดนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเมื่อวานนี้แบบ แนวทางแบบไม่มาเลยนะครับเมื่อวานต้องขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็ มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับในรอบเช้านะครับ ผมก็จะให้ไปที่เด่นนะครับผม แปดนะครับ แล้วก็สองนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่แปดนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็จะมี แปดศูนย์นะครับ แปดสี่ แปดหก นะครับ ส่วนเด่นสองนะครับเด่นสองก็จะมี สองศูนย์ สองห้า สองแปดนะครับผม ส่วนในหลักร้อยหลักร้อยผมจะให้ไปที่หกนะครับ ก็จะเป็นหกแปดสี่ หกสองห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในรอบเช้านะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายเด่นผมจะให้ไปที่นะครับ สองแล้วก็เจ็ดนะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ เจ็ดนะครับผม ส่วนเด่นสองนะครับเด่นสองก็จะมี สองห้า สองเจ็ด แล้วก็สองเก้านะครับ ส่วนในเด่นเจ็ดวิ่งลูดที่เจ็ดนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด นะครับผม ส่วน หลักร้อยผมให้ไปที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งสองเก้า นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบค่อยตามนะครับผมไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับ วันนี้ก็อยากให้มานะครับ อยากให้ปังๆเนาะเมื่อวานนี้หลุดนะครับ วันนี้ก็อยาก ให้รับโชคกันก่อนนะครับ หลักๆก็จะมีแปดสี่เนาะ แปดสี่แล้วก็สองห้านะครับ ก็จะมีเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดแปด นะครับ ส่วนสามตัวที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสองเก้า แล้วก็ หกแปดสี่นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางนะครับผม เมื่อเช้านี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี เนาะก็ มีข้อความเข้ามานะครับสลับค่ากาแฟนะครับผมผมต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณพี่มากๆนะครับผมไม่ผมไม่เอ่ยนามดีกว่านะครับเนาะก็คือ ขอบคุณน้ำใจนะครับน้ำใจนะครับสลับค่ากาแฟนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ ที่ให้มานะครับขอที่ให้มาก็คือว่า ให้กลับไปได้มากกว่ากว่าเดิมนะครับเนาะก็ขอให้โชคลาภนะครับกลับไปหา มากกว่าเดิมนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆทุกๆทางนะครับทุกๆทางที่เข้ามารับชมแนวทางไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับบางวันผมก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับ บางวันก็ นอนไม่ไม่เพียงพอหรือว่าหลับไม่ไม่เต็มอิ่มนะครับจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีก็ คิดคำนวณหวยนะครับออกกะไปก็ บ่ายโมงบ่ายสองนะครับได้นอนก็ประมาณบางทีก็ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับผมเนาะเพราะว่า ทำคลิปลงเสร็จปุ๊บสี่โมงผมก็ตื่นมามาลุ้นนะครับมาลุ้นให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับแต่เมื่อวานนี้ ลุ้นแนวทางไหนก็ไม่มานะครับเมื่อวานต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็อยากให้แตกสามตัวกันเลยนะครับรับโชคนะครับเพราะว่าจะได้มีทุนต่อกันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ